แน่ห้องแปดมากับพี่ครับ
มันรกค่ะ มันรก รู้ตัวเลยเหรอว่ามันรก ค่ะ แล้วแตงกวาเหรอ
ก็ว่าเหมือนกันนะคะ
ว่าเหมือนกัน งั้นเดี๋ยวเราเข้าไปสำรวจดีกว่า ว่าที่ว่ารกกันเนี่ยไม่เรียบร้อยตรงไหนบ้างเนาะค่ะ
ห้องนี้มีใครบ้างครับ
แต้ม
อืม
ไฮครับ อันนี้ครับต้นกล้าครับ
อ่า อ่า ดูสัมภาระระวางสิครับ <laughs> เป็นยังไงบ้างไอ้
ไม่เรียบร้อยครับ ไม่เรียบ
ไม่เรียบร้อย
ยังไม่เข้าที่เลย
ยังไม่เข้าที่แต้ม
ยัง โยนมั่วๆครับ
อ่า
ชั้นล่างนี่ที่ไม่เรียบร้อยอยู่ตรงไหนบ้างครับ
ตรงตรงตรงโต๊ะครับแล้วก็
สรุปแล้วสัมภาระของน้องๆทั้งสามห้องยังคงวางระเกะระกะเหมือนกันครับ เมื่อรู้ว่าตัวเองยังขาดตกบกพร่องแต่ละคนต่างช่วยกันคนละไม้คนละมือเก็บข้าวของทุกอย่างให้เข้าที่ครับ ของที่เคยเรี่ยราดระเกะระกะตอนนี้ถูกจัดให้เป็นระเบียบเรียบร้อยอย่างที่เห็นนี่แหละครับ
มาตอนนี้แล้วเนี่ย ของที่เราจัดที่อยู่ตรงหน้านี่ดูเป็นยังไงบ้างจ๊ะ
สะอาดขึ้นค่ะ
สะอาดขึ้น
เรียบร้อยขึ้นค่ะ
เรียบร้อยขึ้น
เรารู้ไหมว่าทำไมเราจะต้องจัดให้เรียบร้อยเข้าที่เข้าทางด้วยครับ
เพราะว่าบางทีอาจจะต้องใช้อีก
ถูกต้องนะครับหรือไม่ถ้าไฟดับใช่ไหมครับถ้าไฟดับแล้วเราวางให้เป็นที่เป็นทางเราก็จะหยิบจับได้สะดวกใช่ไหม
ครับ
อ่า หลังจากที่เราได้ดูที่หลับที่นอนแล้วก็จัดให้เป็นระเบียบเรียบร้อยเหมือนอย่างทหารแล้วนะครับเดี๋ยวพี่จะให้เราเนี่ยแบ่งกลุ่มกันโดยการจับใบดำใบแดงถ้าเป็นใบแดงนะครับชื่อกลุ่มว่าอินทรีแดง ถ้าเป็นใบดำก็จะได้ชื่อกลุ่มว่าเสือดำอ่ะแต้ม ได้
เมื่อใบดำใบแดงอยู่ในมือแล้วแต่ละคนก็ลุ้นละครับว่าจะได้อยู่ทีมเดียวกับใคร
เริ่มจาก มินนี่ก่อนเลย เอิ่ม
นี่ใบดำครับ
ใบดำเออ
ดำใบดำ อ่าน้องจอมก็ใบดำเหมือนกันครับ
โอ้โห อลิฟ
อลิฟแดงใบแดงแล้ว
ผลจากการจับใบดำใบแดงทีมเสือดำมีน้องสิงโตน้องจอมน้องต้นกล้าน้องมินนี่และน้องแตงกวา ส่วนสมาชิกทีมอินทรีแดงคือน้องปอนน้องอลีฟน้องไอซ์น้องแตมและน้องนุครับ ไม่เฉพาะน้องๆเท่านั้นนะครับที่ลุ้นผมกับพี่แนนก็ต้องจับใบดำใบแดงแบ่งทีมด้วยต่างก็ลุ้นไม่แพ้น้องๆครับ
หนึ่งสองสาม เพราะฉะนั้นนะครับเดี๋ยวพี่แนนจะเป็นพี่เลี้ยงสีดำแล้วก็พี่รุจนะครับจะเป็นพี่เลี้ยงสีแดงนะจำไว้ให้ดีแล้วก็เดี๋ยวพี่จะมอบสัญลักษณ์สีนะครับเป็นผ้าพันแขนไว้ให้เดี๋ยวพี่โตโต้มอบเลยครับ
หลังจากที่ได้รับผ้าอันเป็นสัญลักษณ์ระหว่างทีมเสือดำกับอินทรีแดงแล้วนะครับผมก็ให้แต่ละทีมตกลงกันว่าจะทำสัญลักษณ์ด้วยผ้าผืนนี้อย่างไรครับ
ผูกข้างไหนดี
ข้างซ้าย ซ้ายดีกว่า
ขวาหรือซ้าย
ซ้ายดีกว่า
เราเราคิดว่าถนัดยังไง
ซ้ายครับ
อ่า
ซ้ายดีกว่าซ้ายดีกว่า
อ่าลองดู
การตกลงกันของทีมอินทรีแดงที่เป็นผู้ชายล้วนและวัยใกล้เคียงกันเป็นไปอย่างง่ายดายครับ ในขณะที่ทีมเสือดำที่มีหลากเพศหลายวัยก็กำลังตกลงกันอยู่เช่นกันแต่ดูเหมือนว่าสองเสียงพลังหญิงจะเสียงดังมากกว่าฝ่ายชายครับ
ตรงไหนอ่ะ รู้แล้วผูกตรงแขนนะแขนซ้ายแล้วกัน
อ่าทั้งทีมเห็นด้วยไหมว่าจะผูกที่ตรงแขนกัน เห็นด้วยไหม
ยังไงกันอ่ะ
งั้นหาวิธีตกลงกันนะ
ต้นกล้าอยากได้ตรงไหนอ่ะ
โอเคไหม
นะครับ
ฮะ
ไหนก็ได้ มีความสง่า
บอกมาจริงๆนะไม่เอาตรงไหนนะ
แขน อุ้ยไม่เอาไม่เอายิ่ง
ตรงหัวไหมตรงแขนนั่นแหละเนี่ยเอาแล้ว
เยี่ยมเกิดไม่เอาเยี่ยมเกิน แขนเลยดีแล้วเท่าเทียมกัน
แขนนะ
เมื่อสองสาวเสนอแกมขอร้องสามหนุ่มที่อะไรก็ได้ก็ยินยอมพร้อมใจตามฝ่ายหญิงครับ
แล้วทำไมตกลงเราถึงยอมเขาอะคะ
เพราะเป็นผู้หญิงต้องเสียสละให้เขา
อ่ะแล้วเมื่อกี้ต้นกล้าครับทำไมถึงยอมเพื่อนครับ
เห็นว่ามัน ตรงนี้มันเหมาะกันแล้วนะครับ
อ๋อก็แสดงว่าต้นกล้ารับฟังเหตุผล
ครับ
ใช่ไหมของเพื่อน
ครับ
ใช่ไหมครับไม่ได้เอาความคิดของตัวเองเป็นหลักเป็นใหญ่ใช่ไหมครับ
ตะกาม ครับ
อืมถ้าเมื่อกี้เราไม่ยอมเขาแล้วเรา จะทำตามใจเรา
มันก็จะทะเลาะกันมันทะเลาะกัน
อะไรนะลูก
มันก็จะทะเลาะกัน
อืมเรารู้สึกยังไงบ้างที่เขายอมเรา
รู้สึกมีความสามัคคีเพิ่มขึ้นค่ะ ในกลุ่มมีความสามัคคีไม่ต้องทะเลาะกันนะคะ
จะเห็นว่าเรื่องเดียวกันแต่การลงความเห็นระหว่างสมาชิกของทั้งสองทีมต่างกันเรื่องนี้มีสาเหตุจากอะไรคุณหมอเดลมีคำตอบครับ
กลุ่มของอินทรีแดงเนี่ยกลุ่มเพศเดียวกันหมดเลยวัยก็มีความใกล้เคียงกันหมดเลยแถมยังมีต้นทุนก็คือว่าสองคนนั้นมีความเป็นนักกีฬาอยู่ด้วยมันก็เลยทำให้อะไรต่ออะไรเนี่ยคุยกันง่ายมาก แล้วก็ค่อนข้างจะเป็นแบบแผน แต่มาดูของเสือดำเพศแตกต่างกันละวัยเนี่ยมีความแตกต่างกันผู้หญิงเนี่ยจะเข้าสู่วัยรุ่นเร็วเพราะฉะนั้นเนี่ยน้องผู้หญิงเนี่ยเขาก็จะเป็นคนที่โตละถึงแม้ว่ามีน้องผู้ชายคนหนึ่งซึ่งสิงโตอายุสิบสองปีก็ตามเนี่ยแต่แน่นอนว่าเขาอาจจะขี้อายไปนิดหนึ่งก็เลยทำให้ความเป็นผู้นำยังอาจจะออกมาไม่เต็มที่นะ ก็เลยทำให้การตกลงอะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ยบางครั้งบางคราวก็รวนไปเหมือนกันนะครับ